สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อ ลูกเกดมากับพี่พีค พี่ตาล พี่แต้ม พี่แมสซี่ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ อาหาร ชื่อเมนู ลูกชุบ อุปกรณ์ กระทะ เตา ตะหลิว จาน ถ้วย ไม้เสียบลูกชิ้น มีด ซึ้ง ไฟแช็ก ถ่าน โฟม วัตถุดิบ ถั่ว ผงวุ้น สีผสมอาหาร น้ำเปล่ากะทิ วิธีทำ หนึ่ง ล้างถั่ว หนึ่งถึงสามน้ำ และนึ่งถั่วประมาณ สามสิบ นาที สอง ใส่น้ำกะทิ ถั่ว ลงไปในกระทะ เคี่ยวจนเป็นเนื้อเดียวกัน และไม่ติดกระทะ สาม ปั้นถั่วให้เป็นรูปทรงต่างๆ สี่ ตั้งกระทะใส่ผงวุ้น น้ำตาล น้ำเปล่า ห้า เอา เอาถั่วที่ปั้นไว้มาทาสีผสมอาหาร หก เอาถั่วที่ปั้นไว้มาทามาชุบน้ำชุบค่ะ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อพี่ใบบัวมากับพี่แก้ม พี่ก๊อฟ พี่เค้กวันนี้จะมานำเสนอเรื่อง กล้วยอบน้ำผึ้ง วัตถุดิบ กล้วยน้ำว้าสุกหนึ่งหวี น้ำผึ้งหนึ่งร้อยมิลลิลิตร น้ำอุ่นสามสิบมิลลิลิตร อุปกรณ์ เตาแก๊สหรือเตาถ่าน มีด กระทะ ตะหลิว เขียง จาน ช้อนส้อม วิธีทำ ปอกกล้วยจากนั้นนำมาหั่น จากนั้นนำไปใส่กระทะ เสร็จแล้วใส่น้ำผึ้ง สุกแล้วใส่จาน ราดน้ำผึ้งอีกรอบเพื่อความหวานจากจากนั้นจัดลงจานพร้อมรับประทาน ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อโดนัทมากับพี่นิว พี่นิชา พี่ออฟ พี่ไอซ์ พี่ตั้น วันนี้จะมานำเสนอเมนู ชื่อเมนู บัวลอยแฟนซี วัตถุดิบ วัตถุดิบแป้งข้าวเหนียวสองถุง น้ำตาลหนึ่งโล กะทิสี่กล่อง อัญชันยี่สิบดอก ใบเตยสามใบ สีฟ้า มีผสมอาหาร สีฟ้า สีส้ม สีแดง สีชมพู สีม่วง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว น้ำสองขวด อุปกรณ์ หม้อ ช้อ ส้อม ถ้วย กระบวย กระทะ เตา ไฟแช็ก ถ่าน จานหกใบ กระชอน กะละมัง พลาสติก ถาด วิธีทำ วิธีทำ ผสมแป้งให้ ผสมแป้งให้เหนียวพอดี ผสมสีต่างๆ ปั้นบัวลอยให้เป็นรูปต่างๆ ต้มน้ำให้เดือดพอดีแล้วนำบัวลอยใส่เข้าไป เคี่ยวกะทิ หก จัดใส่ถ้วย ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ